กระชังใส่ปลาเข้ามาเพิ่มนะครับ รอบนี้จะมีเข้ามา 3 แบบ แบบแรกนะครับจะเป็นกระชัง 3 ห่วงนะ กระชัง 3 ห่วงแบบนี้แบบที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ก็จะมีเข้ามาหลายขนาด มีเข้ามา 2 สี มีสีดำกับสีเขียว มีขนาด 30 cm 35 40 50 60 นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งจะเป็นกระชังคอขวดนะ กระชังคอขวด เห็นเปล่าวะ ตรงคอมันจะเล็กกว่าตรงตัว body นะครับ ก็เลยเรียกว่ากระชังคอขวดนะ ตัวนี้จะมีเข้ามา 2 ขนาดนะครับ ขนาด 40 กับ 50 cm และตัวสุดท้ายจะเป็นกระชังแบบคอยาวนะครับ ตัวนี้ตัวคอมันจะค่อนข้างยาว ตัวคอมันจะยาวอย่างนี้เลยนะ ตัวคอมันจะยาวอย่างนี้เลย แล้วก็ตัวกระชังก็จะอีกส่วนหนึ่ง ตัวกระชังก็ประมาณนี้นะครับ ความยาวโดยรวมก็ 2 เมตรกว่านะสำหรับหมายที่เป็นตลิ่งชันๆนะครับ สนใจสินค้าก็สามารถพูดคุยทักทายกันได้นะครับ แต่ถ้าเป็นลูกค้าในแพลตฟอร์มก็จิ้มที่ตะกร้าได้เลย สินค้ามีพร้อมจัดส่งครับ